วันนี้จะพาไปชมไฟสูงอัตโนมัติของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า
เปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับเปิด
ไปชมกันครับ
เห็นไหมจากด้านจากตรงกลางจะค่อยๆเปิดออกไป ตอนนี้เวลาผมปิดนะครับ ปิดฟึบจากด้านข้างจะค่อยปิดเข้ามาเป็นสี่เหลี่ยม เปิดนะครับ จากตรงกลางจะค่อยๆเปิดออกไป
ใช่
เป็นสี่เหลี่ยมแบบชัดแจ๋วเลยนะ แล้วถ้าเกิดเห็นไหมคือข้างหน้า พอมันมีแบบไฟข้างหน้าอยู่เนาะมันมันก็จะเว้นอยู่
หมายถึงว่ามีรถนำข้างหน้าเขาก็จะเว้น
ใช่ แล้วด้านข้างไม่มีไง ด้านข้างนี่คือแบบสว่างเลยอะ
ใช่ส่องไป
ดูดูดูทางด้านขวาตรง
ส่องไปเลนซ้ายเลนขวาเลยเนี่ย
ดูตรงเสาดิ
อืม
รถยุบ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 เลยอะ
ส่องไปข้างบนเลยอะแต่ว่าหลบหลบรถหน้า
เออ หลบรถข้างหน้าเลยฮะ เนี่ย ด้านซ้ายสว่างมากนะ อ่ะผมปิดนะ ปิดฟึบ ปิดปุ๊บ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 เปิดครับ
ปึ๊บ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 
ปุ๊บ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  ปิดครับ ปุ๊บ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 เปิดครับ ป๊อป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  แจ่มมากเลยครับ